ว
ดีใจ
เร็วเหมือนกันนะคะเอาจริงๆ
จริงแป๊บเดียว อี พี เท่าไหร่ละสิบเอ็ด
อีพีสิบเอ็ดแล้ว
เสร็จแล้ว
ก็
เร็วมากอะเร็วแบบเร็วมากๆเลยค่ะ
ก็เร็วเร็วมาก ตอนถ่ายนานนาน
ตอนตอนออนนี่แป๊บเดียว
ตอนฉายแป๊บเดียว ใช
<laughs> แต่สนุกค่ะ
่
สนุกทุก อี พีเลย
ใช
แล้วก็
่
อี พี นี้ก็สนุกเป็นพิเศษเลยเนาะ
ใช่เพราะว่า อี พี นี้มีความพิเศษเพราะเราไปนี่กันไปเล่
ไปไหนคะ ไปไหนนะคะ
เล่
ไปแพร่
ไปแพร
อันนี้คือมุกใช่ไหม
่ เล่นทำอะไรตลกตลกไปแร่
เออ
ไปแพร่
เออ
ไปแพร่กันใช่เพราะว่าไปเขาเรียกว่าไงดีไปสืบสานวัฒนธรรมคือมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาว
อืม
ใช
เวอร์ในปิ่นภักดิ์ที่แบบแฟนๆแล้วก็ทุกคนที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้น่าจะแบบ
่ ไปตามรอยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าภาพสวยแล้วก็กิจกรรมที่เราไปทำในในซีรีส์ก็คือค่อนข้างที่จะเยอะมากทั้งอะไรนะทอผ้าซิ่น
ใช่ ใช่ เออ
ทำโคม
โคน
โคมลูก
โคโอโคม
โคโคนทำทำไมเขินอ้าไอคนเบะ
โคม
โคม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 ลอยโคมลอย
โคม อันที่มันแบบ อ่าใช่โคมลอย
อะไรอย่างนั้นอืมใช่
เออ
ใช่ แล้วก็ชุดสวยมาก
ชุดสวยมีอันนี้ด้วยมีมีรำด้วยแบบพื้นเมืองเลยล้าน่นาเลย
ๆอาพี่ปิ่นล
ใช
ก็จะแต่
ำ
่
งชุดแบบชุดล้านนาเลยเนาะ
แต่งชุดล้านนาเลยแบบคนสมัยก่อนเลยสวยเลยทุกคนแต่งแบบ
สวยมากค่ะสวย
เพราะว่าเราสวยชุดมันส่งด้วย
ชุดส่งคนคนส่งอะไร
ส่งของ
จ้ะ
อาทิตย์ที่แล้วก็คือทะเลหวานเลยนะอาทิตย์ก่อนๆแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์นี้เนี่ยไง
หนูบอกแล้วว่าหลังจากนี้ก็ให้เตรียมใจเยอะ
มันจะ
มีคนจับได้แล้ว
มัน
ใครจับคะ
ใช่ไหม
มันมันมีคำขู่ปิดท้ายอะ
ตำรวจ
เออ
เนาะ
ๆ คุณอ้อน
คุณอ้นไง
อืม
แต่เขาจะทำจริงหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึง
แต่จริงๆความนี้ความความรักมันไม่ใช่ความลับแล้วนะมันมีคนรู้หลาย
เดี๋ยวเดี๋ยว อาจจะต้องอาจจะต้องรอดู อี พี นี้ด้วยกันก่อนว่าแบบบางทีอืมบางทีเราอย่าไปตัดสินคนที่ผิวเผินอาจจะต้องรอก่อน
อืมแล้วค่อยตัดสินใจ ใช่
แล้วตับมันจะเริ่มพังหรือยังเพราะว่ามันแบบ
ให้ให้อีกหนึ่ง
หลัง
อี พีค่ะ
หลังจากนี้อาจจะอาจจะเจ็บตับกันแล้วค่ะ
ใช่ วันนี้มาเก็บความสุขเยอะๆ เพราะหลังจากนี้
spoil มันเนี่ย
เออ
โอ้ย
ไม่แต่ว่าคุณปิ่นไปที่ไหนก็ฮอตที่นั่นเลยนะขึ้นเหนือออกใส่พวกฮอตหมดยังไงดีเบกก
อืมเจ้าเมืองรา
อ๋
ี้
ม
อเป็นยังไงสิ
ข้อ เจ้าเมืองรามก็อาจจะมีการเข้าหา
อืม
อืม
บ้าง แต่อันนี้ไม่ยอมหรอกค่ะ
เออ เออเราจะปฏิเสธเขายังไงอ่ะคนเก่าก็ยังคาราคาซังอยู่เลยนะ
อ๋อคุณเกลือ
อ๋อหนูเหรอหนูว่าคุณปิ่นเขาก็ชัดเจนในฉบับของเขาถ้าอะไรชอบก็ชอบอะไรไม่ชอบก็จะบอกว่าไม่ชอบก็แบบ
อืม อืม
แต่สุดท้ายเราก็อยากเป็นกำลังใจให้เขาทั้งสองคนทั้งทั้งคุณปิ่นแล้วก็ทั้งท่านหญิงอนินเลยก็
อืม
อยากให้ฝ่าฟันความรักครั้งนี้ไปด้วยกันใช่เพราะว่าหลังจากนี้มันอาจจะเจอ
มัน มันจะเจ็บ
มันจะเจออะไรเยอะเยอะขึ้นแล้วก็คนดูน่าจะแบบ
เจ็บเจ็บเจ็บหัวใจ
ตับพังไปเลย
นิดนึงค่ะ
เออเราต้องใช้ทิชชู่เยอะขนาดไหนต้องสั่งต้องสั่งมารอไหม
เอาเยอะเพราะตอนเราดูก็ ก็น้ำตาไหลฉ่ำอยู่ค่ะ
ก็ก็เยอะหลังหลังจาก อี พี เนี้ย อี พี เนี้ยน่าจะแบบว้าวกับวัฒนธรรมความเหนือความอะไรแล้วแต่ อี พี เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้เห็นตอนท้ายแหละว่าแบบ
เรียกได้ว่าประโลมประโลมประโลมใจก่อนที่จะพาไป
อืม
เป็นอย่างเงี้ย
เอาเลยเหรอพี่เริ่มเลยเออ
รอก่อนรอก่อน อีพีหน้าค่อยค่อย
อ๋ออ๋อ เออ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  อี พี หน้าเดี๋ยวมาทำใหม่
เออเออ
วันนี้ก็เป็นอีกวันอีกทีหนึ่งที่ดูกับแฟนๆแบบเยอะมากๆเลย
ใช่วันนี้ก็มีมีมีโชว์มีอะไรด้วยที่แบบว่า
ใช่มีมีโชว์อะไรคะ พี่ฟรีนตีลังกา
จ้ะจ้ะ
น้องเบคจะทำอะไรล่ะพี่ปีตีละกัน
น้องเบคลอยมา
ใช่
เออน้องเบคลอยมาใคร
เหมือนที่พูดวันนั้นเลย
ตั้งเครื่องลอยนะ
จะเชื่อก็เชื่อเลย <laughs> ก็มีมีมีความพิเศษกว่าใครเพราะว่า
อ่า
นอกจากจะได้ดู อี พี นี้ด้วยกันแล้วก็ยังมีโชว์ที่แบบเราขนมาจากภาคเหนือเลยทั้งหมดเป็น
เออ
ใช
ความแบบ
่
ความเหนือเหนือหมายถึงเหนือความคาดหมาย
เราจะมีช้างบนเวทีเหรอ
ภาคเหนือหรือเหนืออะไร
มีช้างบนเวทีไหม
ช้างมีแต่กระต่ายนี่จ้ะ
น่ารักไหม
กระต่ายจ้ะมีกระต่าย
อันนี้คืออะไร tie-in สินค้าหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ขายของเลยแต่ใส่สบายจ้ะ
เออ
เออแต่สบายจริง
สบายแค่ไหน
ไม่รู้ต้องลองซื้อดูค่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวออกไปซื้อเลย
เออ
เก่งมาก
เอออ่ะแล้วอ่ะ
ครับ
โชว์เหรอโชว์เอาพูดถึงโชว์
อืม
โชว์
ก่อนมีไม่ใช่แค่เราสองคนด้วย
เอาโชว์ที่เป็นเรื่องจริง
ใช่ มีมี
อ๋อพูดมาเมื่อกี้ไม่ได้เลยเลย
มี มีหลายคนนะคะมีพี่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 น้องๆ
มีพี่ๆในในซีรีส์เลย
ใช่ ใช่ มาร่วมร่วมโชว์ด้วยค่ะ ก็แต่ละโชว์น่ารั่กมาก
ใช
เห็นตอนซ้อมก็คือแบบ อืม
อืมน่ารักน่ารักน่ารักหมดเลยมันจะแบบว่าเป็นความมาจอยๆมา
น่ารักอ่ะเออ
enjoy ด้วยกัน
ใช่ ถ้ารู้จักเพลงก็ร้องตามได
ใช้
อื่ม แต่ถ้าไม่รู้จักก็
ทำเป็นว่าร้องเป็นจ้ะ
ดำน้ำไปก่อน
<laughs>
ของเรามีกี่โชว์เอ่ย
ของหนูเหรอคะ
นับนิ้วเร็ว
เรื่องจริงพี่ฟีน
เยอะ
อ๋อเอาเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงเหรอคะเออ
เอ่มสาม
สามค่ะ
สามสามโชว์
โชว์ละสามชั่วโมง
สามโชว์
สามสิบชั่วโมงค่ะที่โชว์ก็อยู่ตรงอยู่ตรงนี้กัน
สคบเข้าแล้วนะ
จนหมดวันเลย
สคบจดแล้วนะ
อ๋อโอเคขอโทษค่ะพูดพูดเล่น
สามสามเพลง
สามเพลงสามโชว์มีมีโชว์คู่โชว์คู่แล้วก็โชว์เดี่ยว
ใช่ อ่า
จะมีเพลงที่แบบเพิ่งปล่อยล่าสุดหรือเปล่า
เพลงอะไรคะ
โอ้ยเราเพิ่งปล่อยเพลงไปนะ
อ๋อ
เพลงนี้ป่ะคะ
เออ
เกี่ยวก้อย
เอ้ย
เกี่ยวก้อย
นั่นแหละ
เพลงเกี่ยวก้อยหลอก
เป็นไงอ่ะ
เพลงเกี่ยวก้อย
เล่น มีซี่มีอยู่แล้วเพราะว่าเราเพิ่งปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วก็ไป่เอ่อโชว์บน
ใช
T-Pop Stage ครั้งแรกด้วยก็
แล้วเดี๋ยวมาโชว์ที่นี่อีกที่หนึ่งค่ะ
ทุกคนก็จะได้เห็นที่นี่เป็นครั้งแรกที่ที่ทุกคนจะได้เห็นด้วยด้วยด้วยตาเนื้อของทุกคนก็น่าจะแบบว่า
ใช่
ตื่นเต้นเนาะ
ใช่
อืม
แล้วก็มีอะไรอีก
ฝาก เอ็ม วี แล้วกัน
เออฝากฝากเอ็มวีฝาก
เออเอ็มวี
เอ็ม
เออ
วี
ฝาก เอ็มวี
ฝากเอ็ม วี ค่ะ ได้ดูกันยัง ถ้าดูกันแล้วก็ดูอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ น้องเบคก็เปิดวนทุกวันเลยที่บ้าน
ใช่ เป็นการปั่นวิวช่วยกันค่ะ
<laughs> ใช่
เอาฝากถึงแฟนๆที่แบบดูสตรีมมิ่งหรือว่าไม่ได้มาดูหน่อยสิ
อ่าใช
ไม่เป็นไร
่
สตรีมมิ่งก็ enjoy กับเราได้
ใช
เพราะว่า
่กล้องจับทุก
ใช่คุณภาพดีแน่นอนค่ะ
part แน่นอนค่ะ ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเค
พี่พูดถึง เอ็ม วี นิดนึงว่า เอ็ม วีมันแบบพาไปสถานที่ต่าง
ได้
อ๋อ
ใช่ค่ะมันมันไปในในประเทศไทยนี่แหละที่แบบเราเราคิดว่าทุกคนน่าจะชอบศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมของประเทศไทยทั้งแบบหนูรู้สึกว่าใครได้มาก็น่าจะ
อืม
enjoy ทั้งเรื่องอาหารสถานที่ท่องเที่ยวหรือพาหนะที่แบบตุกตุกก็มีแค่ไทยแลนด์หรือเปล่า
ใช่
only หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่
อืม หนูรู้สึกว่าใครที่อาจจะเคยมา Thailand first time อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะไปไหนทำอะไรก็ดู เอ็ม วี แล้วก็ทำตามได้เลยนะ
อืมใช่มี
One day ก็คือมีความสุข
มีตั้งแต่เออมีตั้งแต่เช้ายันยันกลางคืน
มากๆใช่ ตอนเช้าไปวัดเสร็จก็ไปนั่งตุ๊กตุ๊กแล้วค่อยไปกินข้าว
ไปกินข้าวอืม
แล้วก็ขึ้นเรือ
ไปนวดตะก่อนแล้วก็ค่อยไปขึ้นเรือ
ต้องใส่ชุด
นวดนี่ชอบจริงๆเนาะ
ต้องใส่ชุดเหมือนพวกเราด้วยไหมคะต้องเตรียมชุดมาเหมือนเราด้วยไหมอ่า
เอ้าอยู่แล้ว ใส่ชุด ใส่ก็ได้ค่ะ
อื
ใช่ถ้าถ้าไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอ
ม
จะเชิญมาละกัน
มารักกัน
โอเค
ถูกใจเธอมาตั้งนานห้ามกันหน่อย
เอ้ยลิขสิทธิ์ดิ
ได้นะได้เลย
อ๋อเกินเจ็ดคำ
ได้อยู่อ่ะถามนิดนึงเพิ่งไปปารีสกันมา
ค่ะ
ค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเนาะปารีส
สนุกใช่ บรรยากาศดีมากค่ะ
อากาศดีแล้วก็ได้ไปเจออะไรที่อะไรใหม่ๆที่เราไม่คิดว่าจะได้ไปแล้วก็ก็ไม่คิดว่าเราจะไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยทั้ง่
อืม ใช
คู่ค่ะ
เป็นแบบ opportunity ที่ดีมาก ๆ แล้วก็ขอบคุณเนาะ ขอบคุณสำหรับทุก ๆ opportunity เลยค่ะ
ค่ะ
อ่ารู้รู้ใช่ไหมว่ามีแฟนๆเขาบนกันว่าเราได้เจอกันแล้วเขาจะต้องเขาจะบนโอ้โหบนกันเยอะมาก
ก็แอบรู้มาบ้างแต่ว่าหมายถึงว่าเวลาที่เวลาที่ลงอะไรในโซเชียลอ่ะเราก็เราก็ลงด้วยความอยากลงจริงๆไม่ได้แบบจะแกล้งให้แบบไปทำตามที่บนหรืออะไรไม่ไม่มีเลยใช่
อืม <laughs>
แต่ว่าพอไปเห็นก็โอ้แต่ละคนก็บนกัน
เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่นะ
แต่ละอย่าง โอ้ทำจริงหรือเปล่า
อ่า
อ่า
น้องเบคต้องตามไปเช็คแล้วแบบนี้
เหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็นว่าท
เหมือนเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ค่ะ
เพราะแฟนๆนี่แบบถ่ายทุกรูปที่แบบคนรอบตัวถ่ายเลยนะเงานิดหน่อยเปรียบเทียบองศาเอาหมด
ตลก
ำเหมือนนักสืบ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะได้เห็นหมายถึงว่าเวลาที่มันเอออยากลงหรืออะไรอะไรเงี้ยใช
ก็จะก็จะลง
่
ไม่ลงก็ไม่ลง
ใจเย็นๆใช่
แต่ว่าไทำลายแตกมากทำลายแตกแตกมากทั้งรูปทั้ง ไอ จี story
ลงก็เห็นไม่ลงก็ไม่เห็น
เบคทำไมใส่หน้าเรา
ไม่ ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี
เออ
เออ
แล้วถ้าอยาก
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวรอดูเลย
แล้วถ้าอยากเห็นต้องทำไง
อยากเห็นก็ไม่ต้องทำยังไง
ถ้าเราอยากลง ถ้าเราอยากลงเราก็
เออ
<laughs>
เออโอกาสมีโอกาสไหม
มีโอกาส
หากไม่ดูเป็นการรบกวน
ตอบยากจังเลยเปลี่ยนคำถามดีกว่า
เดี๋ยวเขาวนกันเพิ่มนะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวเขาวนกันเพิ่ม
เขาบนกันอีกเหรอคะ
วนวนวนอะไรคะ
เดี๋ยวเขาวนกันเพิ่มแล้วอยากเห็นอยากเห็นรูปมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีรูปแค่นั้นค่ะ
มีคลิปแค่นั้นเหมือนกันค่ะ อืม
อ่า
อืม
มี
เม็ดเยอะมาก
มีคอมเมนต์จากทางบ้านนะคะบอกว่าพี่ฟรีนผมหน้ามาน่ารักมากกรี๊ด
ค่ะ โอ้ย ขอบคุณมากเลยค่ะ พอดีเพิ่งตัดมาใหม่เลย
อ่า
ใช่ สำหรับที่นี่เลย เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเลิกตัดละค่ะ
อืม แล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้หายแล้วค่ะ
พรุ่งนี้เด็ดเลย
เออ
ผมแบบ
อากาศมันเปลี่ยนอะเนอะผมมันก็อยาก
ใช่ ผมยาวแบบเสกได้ ผมสั้นก็เสกได้เหมือนกัน
เออ
เออ
เหนื่อยหรือยัง
ไม่เหนื่อย
อ๋อโอเค
มีคอมเมนต์จากมีคอมเมนต์จากทาง
เบคเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
บ้าน
คอมเมนต์อีกแล้วเหรอคะ
ทำไมอยากทำบ้าน
ทางบ้านอีกแล้วเหรอคะ เอส เอ็ม เอส
เม็ดเยอะจังคะ
เม็ด
ทำไมเม็ดเยอะ
โอ้
อันนี้อันนี้คอมเมนต์จริงป่ะคะ
ว่า
จริง
ว่าแต่เราเลยดี
ถามเบครู้ยังว่า
เม็ดเยอะ
ในในแก้วมังกรอ่ะมันมีงาใช่ไหม
มันมีงา มันไม่มีงา
มันคืออะไรสีดำ
มันมีมันมีเม็ด สีดำดำ
อันนั้นคืออะไรงาหรือเม็ด
เม็ด
แก้วมังกร
มันไม่มีงา
ไม่มี ใครบอกหนูบ้าหรือเปล่า
พี่เนี่ยแหละ
เรารู้ตัวเมื่อไหร่ว่ามันไม่ใช่งา
เราเชื่อไปหมดเลย
เหมือนเหมือนเห็นเห็นแฟนๆบอกอยู่ว่าไม่มีงา ไม่มีงา
<laughs> แกล้งแกล้ง แอล แอล
นี่ไงแฟนๆเขาบอกว่าเม็ดเยอะพี่ฟรีนเป็นแก้วมังกรหรือเปล่า
เออ
ก็คือถ้าสมมติผ่าออกมาไม่มีสีขาวเลย มีแต่เม็ด
เบคเข้าใจปะ
หมายถึงหนูอะ
เบคเข้าใจไหม เออแต่เบคเข้าใจไหม
ว่าพี่ปีนเม็ดเยอะอะเหรอ
เออ
ตัวเองก็เม็ดเหมือนกันนั่นแหละ โห
เออเม็ดเยอะทั้งคู่
เออ
เปล่านี่เปล่า เราเปล่า
ค่ะค่ะ
มีมีมีอีกไหมคะคอมเมนต์ทางบ้าน
มีคอมเมนต์จากบ้านไหมคะ
อ๋อ
นี่ตามไม่มี
อ่ะถามดีกว่าดีกว่าการไปแฟชั่นครั้งนี้ก็เรียกว่าแบบเป็นความแบบฝันของพวกคุณสองคนมาก่อนเลยนะว่าอยากไป
ครับ
ก็ก็ไม่ไม่คิดว่าจะแบบ
จะไปยืนตรงนั้นได้ไปอ่ยู่
ใช มันดูยิ่งใหญ่เนาะ
ตรงนั้นใช่ค่ะ
อืม
แล้วยืนแยกกันอยู่ด้วยนะ
มัน
มันอยู่มันมันมันเหมือนไปยืนอยู่ตรงแบบในคนที่แบบเขาระดับโลกกันทั้งหมดเลยคือแถว่หน้าของแบบ
ใช วงการบันเทิงของแบบ world เนาะวงการบันเทิงของ
วงการคืออยู่ตรงนั้น อืมใช่เรารู้เราเรายังรู้สึกว่าเราตัวตัวเล็ก
world เลยอะ ตัวเล็กตัวเล็กนิดเดียวเองแต่เราไปอยู่ตรงนั้นก็
มันตัวเล็กที่สุดเลยอย่างเงี้ย
เออเพราะฉันเป็นไก่เน่าเหรอ
ฉันเป็นไก่เน่าทุกทีเลย
อ่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเราก็แบบไปงานแฟชั่นเยอะมากนะเปยังไงบ้างคะ
อืม ก็ดีใจค่ะดีใจที่ได้รับโอกาสหลายๆอย่าง
ใช่
เนาะในในวงการก็ลองทำอะไรเยอะขึ้นแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆอืม
ชอบเนาะชอบไปดูแบบ different design ความ unique ของดีไซเนอร์คนนั้น
ใช่
รู้สึกว่าสนุกสนุกมากค่ะ
อะไรใหม่ๆอืม
inspire อะไรบ้างเราบ้างคะไปมาแบบหลายงานแล้วในเรื่องของแฟชั่น inspire อะไร
อ่าสำสำหรับหนูอ่ะหนูรู้สึกว่ามันคืองานศิลปะชิ้นหนึ่งที่แบบเขาคิดมาอย่างดีมากๆในการที่จะแบบจะแบบได้ออกมาโชว์สักครั้งหนึ่งหรือว่าได้ออกมาอย่างสมมติไปไปแฟชั่นหรือว่าสินค้าอะไรก็ตามที่เราจับอะค่ะเรารู้สึกว่าเออวันหนึ่งเราก็อยากทำอย่างนั้นได้เหมือนกันเราอยากเอาศิลปะความเป็นตัวเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยออกมา
อืม อืม อ่า
presentation อย่างนั้นบ้างแต่ว่าก็
อืม
hopefully ค่ะ one day
อืม
อืม
สำหรับน้องเบคหนูชอบ story ของเรื่องเรื่องนั้นที่เขาจะ create
อืม
แต่ละดีไซน์แต่ละแบรนด์แต่ละแฟชั่นทุกๆทุกๆอย่างเขาจะมี story ของเขาที่เขาอยากสื่อสารออกมาผ่านเสื้อผ้าหน้าผมลุคทั้งหมดอะชอบดูมากๆแล้วรู้สึกว่าตาค้างแล้วว้าวทุกทุกทีอะแม้ว่าจะดูโชว์ไหน
ใช่ อืม จริง
อืม
อ่ะเมื่อกี้มีการช่วงแรกมีการ present กางกงกางเกงเสื้อผ้านิดนึงมีขายอะไรยังไง
มีขาย มีขายออนไลน์ด้วยค่ะ
present หน่อยไหมคะ
present
ที่
Inspiration มาจากอะไรลูก
inspire นี้เป็นเมืองเหนือเจ้า
เออกระเจ้า
อันนี้ มีโคมด้วยเจ้า โคม
เห็นไหมอะ
โคมอีเจ้า นี่ โอ้ เยอะแยะเจ้า มีน้องสาสะด้วยนี่ เห็น เห็นก่อ
ไหนอะน้องสาวๆอยู่ไหน
นี่
โอ้ยงามแต่แต่เจ้า
นี่ งามกะเจ้า
น่ารัก
เออ สุมาตาเจ้า
แล้วเสื้อเสื้อเสื้อ
เสื้อเสื้ออะเสื้อเป็นยังไง เป็นโคม เป็นงี้ เป็นงี้ ข้างหลังปักอย่างงี้ เอ้ย ไม่ใช่ปัก เออสกรีน ผิด เป็น feel สกรีน
ใช่ก็จะเป็นเสื้อน่ารักน่ารัก
อ่า อะไรอย่างนั้น มีขายค่ะ ที่ถ้าสมมติว่าไม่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 สะดวกมาหน้างานก็สามารถค่ะ เออ
pre-order ใช
pre-order ได้ในในไลน์
่
แอด
อันนี้
ก็มีอะไรเยอะแยะเลย
อันนี้เป็นแบบสำหรับงานนี้หรือว่ายังไง
สำหรับสำหรับ อี พี นี้ใช่ค่ะ ก็คือออกแบบใหม่เลยทุกๆ
special special only one
special มาก เขาบอกว่าตุ๊กตาสะสะอันนี้ก็หมดแล้วเหมือนกันค่ะ
ใช่
แล้วที่ออกมาจริงๆอาจจะหมดแล้ว
วันนั้น ใช่เหมือนเหมือนของข้างหน้าหมดหมดแล้วเมื่อกี้ที่แบบ
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
ใช่ปะ
อ๋อ
โอ
มัน
แล้วส้รุปทุกคนเปลี่ยนเป็นใส่กางเกงตัวนี้
มีไซส์อะไร
free size มั้งคะ
free size ค่ะ
free size ค่ะ free size free size
มีเท่ากันนะ ลูก free size ของน้องหรือ free size ของน้องเราไม่เท่ากันนะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเก็บเรื่องนี้ไว้
ไว้พิจารณา
เออสำหรับอี พีสุดท้ายอาจจะมีอีก
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ เดี๋ยวหนูบอกผู้บริหารให้เลยค่ะ
ไม่แล้วตอนเปิดโชว์ทุกคนใส่กางเกงตัวนี้
อ่า
ใครบอกหนูลูก
แม่เขาบอกหมดแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเขาเปลี่ยนใส่เลยตอนนี้
ใช่ ใช่ไหมคะ สรุปไม่มีใครใส่สักคน
ขอขอถามพี่ฟรีนหน่อยล่าสุดก็คือได้ไปกระทบไหล่ซุปตาของเมืองไทยน้องเกล
ใส่สบาย อ๋อ
เป็นไง
น้องน่ารัก
มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงเล่ามา
น่ารักมากหนูแบบน่ารักมากน่ารักแบบคือแค่มองหน้าน้องก็น่ารักแล้วอ่ะแล้วน้องแบบเดินมาเล่นด้วยเขาหนูว่าเขาเป็นเพื่อนกับหนูเขาหยิบเขาหยิบอันนี้มาให้หนูเล่นด้วยใช่ใช่พวกหัวใจพวกอะไรที่โปรยในงานแล้วเขาก็เอามาให้เล่นแล้วก็แบบโดดโดดโดดหนูก็
แล้วนั่งข้างเขาด้วยนะ เขาเป็นเพื่อนกับเราเหรอไม่ยอมเป็นเพื่อนกับเรา ที่โปรยโปรย
cheer up เก่งมากเกล
เขานั่งข้างๆเราด้วยนะ
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสิคะก็แบบไม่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 กล้าจะแบบไปแบบ
ขอถ่ายรูปเขาเหรอ
ไปขอถ่ายรูปไปอะไรเงี้ยเกรงใจค่ะแต่ว่าก็แบบแค่มองก็เข้าใจมากว่าทำไมถึงแบบมีคนแบบรักน้องแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนอยากอยากเป็นเพื่อนน้องเกล
แต่เป็นเพื่อนน้องเกล
ใช่
ใครอายุเยอะกว่ากัน
อืม
น้องเกลหรือน้องฟรีน
เป็นเพื่อนกัน
อ่าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันกับน้องเกล
อายุเท่ากัน
อ่ะสามขวบสาม
เดียวกัน
เออ
ขวบจ้ะ
เออ
น่ารักเนาะแก้มชมพูแบบโอ้
เออ
อืม
อ๋อนี่ไงหนูอันนี้หนูมีหน้ามาเหมือนน้องเกล
แต่พูดต้อง work ได้เหมือนเกลนะ
ถ้า work ได้เหมือนน้องเกล
เออ เออ
โอ้ย
จะเขินตอนนี้เลยเหรอ
เออคู่กับเบกกี้ไงในฐานะรุ่นพี่สนิทกับน้องเกลมาก่อน
ให้ความสวยมันติดหนูบ้างได้ไหม
หนูสวยอยู่แล
อ๋อ้โอเคค่ะ
วอ่า
ถ้าเบกกี้ทำน้องฟินทำด้วย
อ่า
เออ
วัดใจกันละอ่ะวัดใจกันละ
อย่าอย่าพูดว่าไม่ทำสิ
แก
เราจะได้ไม่ต้องทำอ่า
twerk หน่อย twerk แบบคู่กับน้องเกลหน่อยค่ะเพื่อนกัน
อะไรนะ
twerk twerk เป็นเพื่อนน้องเกล
ให้พี่แคร์ไปเป็นเพื่อนก็ได้
เออ
เออ
อ่า
เก่งมาก
เออ
เป็นแฟนก็ต้องไปดูเอาเอง
เราเห็นอะไรไหมนะ
มันได้อะไร
อ่ะอ่ะสุดท้ายให้ฝากให้แฟนๆติดตามหน่อยอีกโค้งสุดท้ายที่เหลือ
ครับ
เหลืออีกแค่
อีกแค่
ห้าห้า อี พี หลังจากนี้หูพอเราดูมาแล้วมันแอบแบบ
ใช่หลัง
อย่า spoil ดิ
หลังจากนี้มันหนักอ่ะ
หนูหนูไม่รู้เลยว่าแบบเขาจะยิ้มได้อีกทีเมื่อไหร่อะหลังจากนี้
ยากค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเนื้อเรื่องถ้าคนที่อ่านนิยายหรือว่ารู้รู้พล็อตเรื่องมาประมาณนึงมันจะแบบก็จะน่าจะเดาออกว่าจะเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ใช่ค่ะก็
อืม มันจะเป็นซีนใหญ่เหมือนกัน
ซีนใหญ่ทุกทุก อี พี เลยเนาะหลังจากนี้
ใช่ใช่หลังจากนี้ซีนใหญ่ทุก อี พี สำคัญทุก อี พี <sighs>
ไม่เป็นไร โอ้ชีวิตมันมีพรุ่งนี้เสมอ นั่นแหละก็
ไม่ห้ามเลย
อ้าวมันมี
<laughs>
inter fan เยอะมากให้เบกกี้ฝากหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจก็ได้เนาะ
ฝากเป็นกำลังใจเหรอ
ใช่ inter fan เต็มเลยเนี่ยตอนนี้
Okay, so today is the not the last, sorry. <laughs> Today <laughs> today is the E P eleven, so let's say not middle, but a bit more than middle. Uh, today we're gonna go to mm, what is Phrae? Phrae.
แพร
We're going to Phrae.
่พูดได้แพร่อืม
Yep, we're gonna Phrae.
จังหวัดแพร่
Uh, so it's a different setting, different scenery. I think you guys will really enjoy it. Um, so if you guys can't make it, there is live streaming tickets, uh, eight hundred fifty baht. You can probably still buy it and enjoy the whole performance with us. So we have many shows, many things planned for you guys, and yeah, enjoy.
พี่พี่ฝากไหมฝากภาษาเหนือ
ฝาก ฝากโอ้
ทำได
หยอกห้ยอก
วสัน
พี่มินบอกฝากแบบน้องเนยก็ได้นะถ้าที่หนูทำ
ฝาก อ๋อฝากเหมือนน้องเนย
ฝากเป็นน้องเนยเสร็จแล้วหันไปทางเป็นน้องเกล
ขอเป็นตัวเอง <laughs> ได้ไหมคะโอเคก็ก็ฝากฝาก อี พี หลังจากนี้ละกันวันนี้ก็มาสนุกด้วยกันในในในความเป็นภาคเหนือก่อนสักหนึ่ง อี พี แล้วก็
มันเหนือตรงไหนอ่ะ
ฮะ
มันเหนือตรงไหนอ่ะ
วัน อี พี นี่ไง
ไม่พี่ฟินต้องพูดเหนือ
อ๋อเหรอ
อืม
น้องบอกพี่เปล่า
เออ พี่เปล่าเลยโอเค
<laughs>
ต้องพูดว่าอะไรก็ฝากฝากฝากต้วยนะเจ้า
อ่า
อีพี นี้นะเจ้าก็มาม่วนนำกันเด้ออ้าย
อ่าไปแล้วออก
เป็นอีสานไปเลยอะไรประมาณนี้แล้วกันค่ะฝากต้วยเจ้า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีจัดนักเจ้า
ขอบคุณค่ะ